ผมชมโคตรปุ่มน่าจะเป็นไม้ประดู่นะครับ ใหญ่มาก น่าจะ โอ้โหนี่โคตรปุ่มเลย ได้ได้พี่ได้ ดูครับโอ้โหยาวน่าจะยาวหกเมตร ใหญ่มากใหญ่มาก ปุ่ม ปุ่มทั้งต้น นะครับเดี๋ยวผมเปรียบเปรียบเทียบให้ ให้ดูว่า ใหญ่ขนาดไหนนี่ฮะ อันนี้นะใหญ่ไปโน่นเลย